สวัสดีค่ะ เทนนิสเรืออากาศตรีหญิงพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ ค่ะ ก็ที่บ้านเป็นครอบครัวนักกีฬาค่ะ ชอบเล่นกีฬากันมากๆค่ะ ได้มีโอกาสลองเล่นหลายกีฬามากๆค่ะ ทั้งว่ายน้ำ วอลเลย์บอล วิ่ง 31 ขา กีฬาวิ่ง กีฬาปิงปอง เทควันโด คือเล่นมาหลายกีฬามากค่ะ แต่ว่าไม่มีกีฬาไหนที่แบบเล่นได้ดี มีเทควันโดตอนแรกๆก็เล่นแพ้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอเล่นมาเรื่อยๆ เกิดจากความที่เราไม่ยอมแพ้ต่อตัวเองค่ะ ก็เลยทำให้มีวันนี้ค่ะ ค่ะ โค้ชคนแรกของหนูนะคะ ชื่อว่าครูทรงศักดิ์ทิพนางค่ะ ชื่อว่าครูศักดิ์ค่ะ อยู่ที่ยิมตาปีเทควันโดค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็หนูก็ได้มาเรียนเพราะว่าหลังเลิกเรียนค่ะ ที่ยิมอยู่ใกล้โรงเรียนหนูค่ะ หนูก็ตามพี่ชายมาเรียนด้วย เพราะว่า ติดพี่ชายด้วยค่ะ <laughs> ก็ตอนแรกคือกลัวมากๆ ไม่กล้าเล่นกีฬาเทควันโดเลย เพราะว่า เป็นกีฬาที่ดูรุนแรง บาดเจ็บ แล้วพี่ก็เคยแขนหักกลับมาบ้าน ปากแตกน็อกเอาท์หนูก็กลัวค่ะ แต่ว่าตามพี่ไปเฉยๆค่ะ ได้ผลงานครั้งแรกคือตอนอายุ 9 ขวบค่ะ หลังจากที่แพ้มาตลอด 2 ปีค่ะ ก็พอได้แมตช์นั้นก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เหรียญทองเหรียญแรกค่ะ แต่มันก็ ยังไม่ได้เป็นความที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองทำสำเร็จอะค่ะ คือยังห่างไกลคำว่าทีมชาติไทยมากๆค่ะ แต่ก็ไม่ย่อท้อทำต่อไปเรื่อยๆ จนอายุ 13 ปีค่ะ ได้เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แมตช์นั้นก็ทำให้ ติดทีมชาติค่ะ เรียกเข้ามาคัดตัวในแคมป์ทีมชาติไทยค่ะ แล้วก็คัดมาตลอดระยะเวลา 4 เดือนค่ะ ถึงจะได้ติดธงชาติไทยค่ะ ค่ะ บรรยากาศความรู้สึกคือเหงามากๆ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับพ่อ ไม่ได้อยู่กับที่บ้านค่ะ ขึ้นมาอยู่กรุงเทพคนเดียว คือแบบ ตอนแรกๆปรับตัวไม่ได้โดดเดี่ยวมากๆค่ะ แต่พอเริ่มหาเพื่อนได้ในอาทิตย์แรกอาทิตย์2อาทิตย์ หลังจากที่แบบว่ามาเข้าแคมป์อะค่ะ ก็เริ่มมีเพื่อนโอเคก็ เช่าหออยู่ที่กกทในแคมป์ทีมชาติค่ะ มีที่พักนักกีฬาอยู่ค่ะ ก็หารกันคนละ 100 บาทค่ะ ตอนนั้นคือละ 300 บาท ซึ่งเราก็มีกันอยู่ 3 คน 3-4 คนค่ะ ก็หารกันเพื่อนในกลุ่มก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะ ทั้งเชียงรายเชียงใหม่ แล้วก็เราเป็นเด็กสุราษฎร์ค่ะ ก็มาอยู่ด้วยกัน เวลาซ้อมเหนื่อยๆโหดๆแล้วก็จะมาแบบปรับทุกข์ด้วยกัน แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องอดทนผ่านมันไปให้ได้ แล้วจะไปแข่งด้วยกันนะ ค่ะกับโค้ชเชค่ะ
โค้ชเชียร์
ก็ชื่อใหม่เป็นชื่อชัดชัยค่ะ มาเจอกันตอนเด็กๆก็เจอกันตามสนามแข่งค่ะ เรื่อยๆ แต่ว่าที่ได้เข้ามาตอนนั้นก็ตอนอายุ 13 ค่ะ ที่เข้ามาคัดตัวทีมชาติก็เจอโค้ชในฐานะที่เป็นโค้ชหนูก็ตอนนั้นค่ะ ค่ะ หนูขอเอ่ยชื่อถึงโค้ชของหนูอีกคนหนึ่งค่ะ โค้ชคิมค่ะ โค้ชคิมกับโค้ชเชก็เป็นคนที่สอนหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็ตอนนั้นที่หนูยังเป็นเยาวชนอยู่ค่ะ โค้ชคิมก็เป็นคนที่ดูแลหนูค่ะ เขาก็ทั้งสองคนก็ทุ่มเทมากๆกับพวกเราค่ะ ตั้งใจให้เราแบบประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องต่างๆ คือแบบว่าเรื่องกำลังขา เรื่อง weight training ทุกอย่างคือเขาใส่เต็มให้เราจนแบบเราแข็งแกร่งมีความคล่องแคล่วมีความแข็งแรงทุกอย่างมากๆค่ะสำหรับหนูคงเป็นช่วงเวลาที่ฝึกซ้อมหนักๆค่ะ มันเหนื่อยมากๆ คือซ้อมเหนื่อยแล้วก็ต้องควบคุมน้ำหนักด้วยค่ะ ซึ่งการกินของหนูก็ไม่ได้กินเต็มเท่าเพื่อนคนอื่นค่ะ ทำให้บางครั้งอาจจะเหนื่อยมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจตัวเองต่อไปค่ะค่ะ พ่อก็เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ รวมไปถึงครอบครัวของหนูด้วยค่ะ เขาก็ cheer up ตลอดค่ะ ให้กำลังใจสนับสนุนทุกๆอย่างค่ะค่ะ หนูคิดว่ามันคือความท้าทายมากๆค่ะ พอมาเข้ารัฐศาสตร์ค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นข้าราชการค่ะ เป็นเรืออากาศตรีค่ะ ของกรมสวัสดิการที่ทหารอากาศค่ะ ซึ่งรัฐศาสตร์มันก็เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องค่ะ มันก็เป็นความท้าทายของหนูในการเรียนวิชาทางด้านรัฐศาสตร์ค่ะค่ะ หนูก็คิดว่าน่าจะไปต่อทางด้านรัฐศาสตร์ค่ะ เพราะว่าอาชีพหรือว่าการทำงานของหนูก็เป็นทหารอยู่ตั้งแต่ปี 59 แล้วค่ะ คืออันนี้มันก็ตรงสายมากๆค่ะ ก็เลยอยากจะเรียนรัฐศาสตร์ต่อค่ะ หนูก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ รู้ว่า มันต้องผ่านความยากลำบากความเหนื่อยมา แต่ขอให้อดทน แล้วก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้ เรายังหายใจอยู่ค่ะ บอกตัวเองว่าให้สู้ๆ ห้ามยอมแพ้กับตัวเองเด็ดขาดค่ะ คือความชอบของหนูคือชอบหมามากๆค่ะ แล้วก็ชอบไปเที่ยวถ่ายรูปร้านกาแฟสวยๆค่ะ ก็เลยเกิดไอเดียว่า อยากจะมีคาเฟ่หมาอยู่ กับเรา เพราะว่าเราก็ชอบมากๆค่ะ รวมไปถึงการเปิดยิมสอนเทควันโดเล็กๆในความฝันของหนู เพราะว่าหนูก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีมากๆ หนูก็อยากจะถ่ายทอดให้กับเด็กๆ หรือว่าน้องๆรุ่นหลังๆค่ะ แล้วก็เด็กๆที่ยิมก็จะได้มาเที่ยวคาเฟ่หมาของหนูด้วยค่ะ ค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีก่อนเลยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูพวกเราเสมอมาค่ะ ขอบคุณรองดาว ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกๆท่านค่ะ ที่สนับสนุนเมตตาเอ็นดูทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสให้เวลาเรื่องเรียนของพวกเรามากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆในชั้นนะคะ ที่ เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยพวกเราเรียนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าไม่มีทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ การไปแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้คงไม่สำเร็จได้ค่ะ เพราะว่าเราก็เต็มที่มากๆ แล้วทางมหาลัยก็เต็มที่กับเรามากๆ เช่นกันค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวไทยทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาเชียร์ทั้งนิดทั้งจูเนียร์รวมไปถึงทัพนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะกลับไปฝึกซ้อมให้หนักเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าหนักกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่ในทุกๆแมตช์เลยนะคะ อย่าลืมเชียร์พวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ